ครับผมมาตอนนี้นะฮะเรามาอัปเดตอาการป่วยของน้าต๋อยเซมเบ้กันมาดีกว่าครับเรียกว่าถ้าพูดถึงการ์ตูนนี้ต้องนึกถึงเขาเลยทีเดียว
ครับ โอ้สมัยเด็กๆนะโอ้โหติดตามเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์มากจริงๆ
ใช่ มีหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับเห็นบอกนะครับว่าด้วยอาการป่วยล่าสุดนะครับตอนนี้เจอเอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับจากโรคงูสวัดครับ
ใช่ครับ อืม
สืบเนื่องจากในวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาครับ True Inside ได้นำเสนอข่าวที่น่าตกใจของนักพากย์การ์ตูนขวัญใจวัยเด็กครับอย่างน้าต๋อยเซมเบ้ต้อง admit ด่วนที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ด้วยอาการปอดติดเชื้อผลข้างเคียงจากโรคเดิมอย่างวัณโรคต่อมน้ำเหลืองและกระดูกครับและณวันนี้นะครับเวลาผ่านมา 19 วันแล้ว True Inside จึงตัดสินใจต่อสายตรงหานักพากย์รุ่นใหญ่เพื่ออัปเดตอาการป่วยครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับเพราะว่าน้าต่อยเนี่ยได้กลับมาพักฟื้นที่บ้านตั้งแต่ช่วงก่อนสงกรานต์เรื่องอาการปอดติดเชื้อนะครับก็หายขาดแล้วส่วนอาการหอบหืดและไอก็ดีขึ้นมากครับแต่ว่าการผ่าตัดนำเหล็กเข้าดามกระดูกนะครับที่ถูกเลื่อนมาเป็นกลางเดือนพฤษภาคมนี้น้าต่อยก็บอกนะครับว่ากังวลมากๆเนื่องจากตอนนี้เจอเอฟเฟกต์หนักจากโรคงูสวัดที่เป็นจากการผ่าตัดเมื่อปลายปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่คริสต์มาสเนี่ย ตอนบัดนี้แล้วมันหายไปแล้วครับคุณสอนหายแต่พิษมันยังอยู่ปลายประสาทเนี่ยยังแป๊บโผล่ขึ้นมาเหมือนไฟดูดแป๊บขึ้นมาตลอดเวลาน่าเบื่อมากตอนที่พูดกับหนูอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันก็ขึ้นมาแล้วมันปื๊ดปื๊ดมันเจ็บมันแสบอยู่ข้างใน
เป็นบ่อยขนาดไหนคะน้าต่อยสำหรับวันหนึ่งกับของงูสวัสด์เนี่ยค่ะ
โอ้ บ่อยมากครับอันนี้ดีกว่าชั่วโมงนึงมันเกิดประมาณสักเกือบ10 ครั้งเนี่ย
สำหรับงูสวัสด์นี้มีทางรักษาให้มันหายไปเลยไหมคะน้าต่อย
หมอก็บอก2 ปีนะกว่าไอ้ ปลายประสาทมันจะดีขึ้น
ค่ะ
คือผมมากินยาที่เสริม รักษาปลายประสาทให้มันดีขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับมีปัญหาตรงงูสวัสด์เนี่ย เพราะว่าถ้าเราร่างกายอ่อนแอเมื่อไหร่เนี่ยไอ้งูสวัสด์มันจะตามมาทันที
ต้องรอดูอาการของงูสวัสด์เป็นหลักก่อนไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างถึงจะผ่าตัดได้
มันรอถ้าไม่ได้เลยก็เพราะรอมาตั้ง3 เดือนกว่าแล้วจะ4 เดือนแล้วถ้าขืนรอกว่านี้หลังจะโกงมากขึ้นเพราะว่า กระดูกที่ตัดไปหลังเนี่ยมันไม่มีอะไรรับน้ำหนักแล้วแล้วก็ เหมือนมีอาการไส้เลื่อนลงไปหน่อยๆที่ท้องจะมีหน้าท้องขึ้นมาเพราะว่ากระดูกมันหายไปข้อหนึ่งครับ มันจะยึดกระดูกสันหลังให้ตรงขึ้นแล้วก็มันก็จะดึงเส้นประสาทให้กลับมามากขึ้น
ค่ะ
หมายความว่าการเหินมันก็จะดีขึ้นนะครับที่ผ่าตัดเพราะว่าตอนนี้ระบบการเดินเหินผมยังไม่ดีผมเดินเหมือนพวกซอมบี้อ่ะเพราะมันโดนกระดูกสันหลังไงมันไปกดทับทำให้ขาเราไม่มีแรงขาลีบ
ค่ะน้าต่อยคะหนูรบกวนเวลาแค่นี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะน้าต่อย
ได้ครับ ขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับหายไวๆแล้วกัน
ใช่ฟังเสียงน้าต่อยนี่นึกถึงตัวการ์ตูนโหหลายๆเรื่องผุดขึ้นมาในหัวเลยนะ
สมัยตอนเด็กๆเนาะที่เราได้ดูกันนะมั่นใจว่าใครอายุสัก20กว่าๆเกือบ25 26ก็ต้องได้ดูกันอยู่แล้วแหละ
ถูกต้องครับ
นะครับพี่ซันก็30ละ
<laughs> ยัง
ยัง โอเค